酒よ花々罪の目を出して酒よ花々支配されてくつぼみハラハラさせては枯れる希望を追いかけてしまう。一人にさせない。
กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับผมนะคลิปนี้เนื่องจากว่ามีน้องชายที่น่ารักท่านหนึ่งนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามานะขอบคุณจริงอันนี้ผมต้องขอบคุณจริงสำหรับคอมเมนต์นะก็บอกว่าพี่ต้อลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีตัวเย็กทำนู่นทำนี่มันก็จะซ้ำซากจำเจนะครับผมอยากลองทำพวกตัวนอก meta บ้างหรือว่าตัวเย็กเก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จริงๆปกติผมทำบ่อยนะครับผมสมัยก่อนนะทำบ่อยมากๆแล้วก็ตัวนอก meta ก็ทำด้วยนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าในยุคสมัยปัจจุบันนะตัวละครมัน overpower เยอะมากนะครับผมเลยทำให้อาจจะมีการอัดคลิปที่ยากขึ้นสำหรับตัวละครเก่าๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรคลิปนี้ทำให้น้องชายที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็คือเป็นดาบุปผาวิสตาหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับผมนะเออนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวสเต็ปเลยนะครับผมปั้นได้ไม่ยากนะฮะนี่ครับผมสามารถอัพ boost ได้ด้วยแต่ว่าอยากทำ boost สามแหละแต่ว่ามันใช้เศษอีกเยอะนะฮะมาพร้อมกับเซตเหรียญเป็นผมนึกเซตเหรียญไม่ออกว่ะก็เลยใช้เซตโดฟาแทนนะครับผมเซตนี้ก็ จะเด้งเลือดนะครับผมนะจะเด้งเลือดทมินนะครับผมออฟก็จะประมาณนี้นะวิสตาเป็นตัวละครที่ใช้ skill play ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดเด่นของตัวละครนี้นะครับผมนั่นก็คือการเคาน์เตอร์ฮะถ้าเราสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับผมคือแรงมากแต่ว่าคุณต้องเคาน์เตอร์ตอนที่ติด critical นะครับผม critical วิธีการทำให้เขา buff cri นะครับผมก็คือเราจะต้อง perfect dodge ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัว skill play จ๋าเลยนะบอกเลยว่าเล่นไม่ง่ายนะฮะเออแต่คลิปนี้เอาใจน้องชายที่น่ารักนะครับผมจะพยายามทยอยทำให้นะครับผมเกี่ยวกับตัวละครนอก meta นะครับผมก็บอกเลยเอาไปเล่นจริงก็เออเฮ้ยขอบคุณน้องชายจริงเพราะว่าหลายตัวมันเล่นสนุกนะแต่บางตัวมันเล่นยากนะครับก็อยากให้เข้าใจเหมือนกันนะอืมนะครับอัดคลิปกันหลายชั่วโมงก็มี <laughs> โอเคไม่เป็นไรคลิปนี้จัดให้น้องชายที่น่ารักเลยไปดูค่า sup สำหรับค่า sup นะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้า นะฮะผมใส่โซออนนะครับผมกันพวกจาบราด้วยนะจริงตัวละครเขาไม่ถึกหรอกนะแต่ว่าเล่นแบบ perfect dodge แล้วก็เคาน์เตอร์แม่นๆนี่มันเกรียนเกรียนมากนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากได้รุจิแบบผมนะครับผมก็ทักหาเฟซไว้รุ่นใบได้เลยนะเพราะเขาเติมถูกกว่าในเกมจริง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่สิบ บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวเข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเกมแรกนะครับผมอยู่กับวิสตาดาบุปผานะครับผมตัวนี้ต้อง perfect dodge นะฮะแล้วก็ติด cri นะครับผมแล้วก็เหรียญยนต์ skill cri ผมจะทำงานยังไงระกอดึงตรงไปก่อนนะจ๊ะอืมวัดเดโอเด้งนี่นี่เคาน์เตอร์ไปก่อนเฮ้อเพลงดาบสกุระนะฮะโอ้จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่เคยได้เลยเฮ้ยใครเดินมาที่นี่วัดเดรัฐบาลโลกมาทำอะไรที่นี่เออโดนนี่ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกไปที ข้างบนไม่ได้ว่าเดือดว่ะข้างบนข้างบนมีเอ่ออุตะนะเดือดเดือดนี่ครับ skill หนึ่งมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเคาน์เตอร์แม่นๆหน่อยนะครับผมอ้าวสวัสดีครับพ่อโอ้ไม่เจอนานนะพ่อ อืมพ่อนี่ร่างหนุ่มร่างที่เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดนี่นะเอาเรียบร้อยโดนไม้โดนไม้จิ้มฟันไปนะดาบจากไม้จิ้มฟันนะอืมแต่แทงบอกเลยว่าแรงมากเน่อุตุมานะผมขอจิ้มไปก่อนเพลงดาบสกุระทมินอืมโอเคนะเขาไม่น่ามี skill แล้วดอนเลยทีหนึ่ง ไม่ปล่อยพวกนายบาดเจ็บหรอกนะนะครับผมก๊อปชื่อท่าชาวบ้านก็มาเลย <laughs> ดอทเมนอืมถอยมาก่อนนะ dodge อ้าวเรียบร้อยครับผมวิ่มัน perfect dodge ง่ายอยู่นะตัวนี้อืมแทงเลยเพลงดาบสกุระทิ่มแทงหัวใจ เออมานี่ไปไหนมาแล้วจ้าวัยรุ่นเคาน์เตอร์หลอกไปทีนึงเรียบร้อยเคาน์เตอร์ติดด้วย <laughs> อืมนี่จิ้มมาจิ้มฟันแทงเหงือกเอ้ยไม่โดนเว้ย ดอทออกมานะครับผมสวัสดีครับพ่ออืมไม่เคาน์เตอร์เลยไม่ปล่อยพวกนายบาดเจ็บหรอกนะนะยืมยืมยืมโรเจอร์มาเลยนะตกลงอยู่ลูกเรือใครกันแน่นะ <laughs> สวัสดีครับโอ้รัฐบาลโลกอย่างนั้นเหรอฉันรังเกียจแกแกบังอาจฆ่าพ่ออย่างนั้นเหรอเฮ้อโอ้โห ตายเลยนะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมมาแล้วจ้าดาวิสตาวิสตาดาปุผานะไม่ใช่ดาวิสตานะครับผมเหลือสี่สิบวินาทีไหวหรือเปล่านะอืมโอ้โหโดนโอเด้งนะครับผมโดนตัดเลือดด้วยนะจ๊ะวันนี้โอเด้งโชกุนแห่งวานโนะอย่างนั้นเหรอจำผมไม่ได้แล้วนี่ไงดาบบุปผาราตรีเคยดูมาหนังเรื่องนี้ <laughs> เออโอ้โหมันไม่กันชะงักเหรอวะอืมระวังนะเรายังดอทไม่ได้เลยนะตีเลยนี่โอ้โหเจออุตุอีก ถึกอยู่นะถึกอยู่นะเรียบร้อยครับผมความถึกไม่มีอยู่จริง <laughs> โอเคนะเกมอะไรครับเกมแรกก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมยังเล่นไม่ชินเท่าไหร่นะตัวนี้แต่บอกเลยว่าถ้าดอทได้นี่ตึงนะตึงเลยแน่ไงเจอหมัดเจ้าพิภพไปทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวไปพบกับ gameplay ที่สองกันถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับมา gameplay ที่สองกันนะครับผมนะก็ตัวละครนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมเออแต่บอกเลยว่าเล่นกลับมาเล่นอีกทีนะหาจังหวะดีๆผมว่ามันเล่นสนุกอยู่นะสำหรับวิสตาดาบบุปผานั่นเองนะเป็นตัวสเต็ปที่สามารถปั้นได้ด้วยนะครับผม damage เขาแรงด้วยนะผมบอกกันเป็นสายวิ่งที่มี damage นะครับแต่ว่าต้อง buff cri ก่อนนั่นเองนะอืมโอเควันนี้ครับโรเจอร์นี่นายเป็นคู่ปรับของพ่อนี่นะอืมไม่ไม้ที่ฟันแทงเหงือกเออเรียบร้อย <laughs> เหงือกบวมแล้วทีนี้โอ้ยแรงแรงแรงนะแรงโคโนเซนโซเรียบร้อยครับผม <laughs> ชื่อท่าแม่งมวยหมดตอนนี้นะมาจากแชงบ้างมาจากโรเจอร์บ้างนะ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเขาคือวิสตาดาบุปผาราตรีเอาแทงว่าวไปแล้วนะครับผมโอ้ไม่อยากเหงือกบวมต้องใช้เทพไทยยังไงล่ะอืมเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมเขาไม่ได้เป็นสปอนนะเอ้ยเก็บเลือดได้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะโซนข้างบนก่อนนะครับมีแต่ตัวตึงนะข้างบนอืมอ่ามีโซโลดอทโอ้โหไม่ติดนะครับผมนะดอทพลาดดอทพลาดทำอะไรจ๊ะนี่แน่ ยืนให้งงยืนให้งงอืมโอเคนะผมโคโนเซนโซเรียบร้อยฉันมาหยุดสงครามแห่งนี้ไม้ที่ฟันแทงเหงือกเอ้ยล้มเลยฉันนะโอ้โหแต่คลีหายไม่ไม่มันเอาไม่ได้ขี้หายดิก็เรียกว่าไอ้นี่ไม่ได้โอ้โหรอดรอดรอดอือเกือบนะฮะเกือบ <laughs> ดีนะนี่กะมาช่วยนะผมโรเจอร์กิปปาดนี่ผมไปหวันนะ ไปหวันเลยนะอืมโอเคมีอาคาอินุด้วยนะครับผม ไออาคาที่มันอ๋อฆ่าพ่อแล้วนี่นะไม่ได้การแล้วรอรอรอจังหวะนิดหนึ่งนะมันหูเยอะเยอะเยอะตรงกลางนี่คือ ตะลุมบอลนะเขาไม่ยอมไปทงอื่นเลย <laughs> ไม่ยอมไปทงอื่นกันเลยว่ะอืมหมายที่ฟันแทงเหงือกระยะไกลเออวัดเตะแน่แก้แค้นให้พ่อแล้วนะครับเออดอทจากไข่วะเนี่ยดอทติดเฉยช่วงนี้เน็ตไม่ดีนะ วัดเตะขอเลือดหน่อยนะเราจะเด้งเลือดจากเหรียญจาบรานั่นเองนะครับผมอืมโซโลดีๆอ้าว perfect dodge สองรอบติดเออนะลุมรุมรุมถึงรุมถึงไม้ที่ฟันแทงเหงือกเรียบร้อยครับผมโอ้โหท่านี้แรงนะเหงือกบวมเลยนะครับผม <laughs> เออนะระวังโรเจอร์นะครับโรเจอร์ไม่ตายทีว่ะอืมเออดึงธงเหรอสวยแล้วไงดึงธงทำไม เอ้ย dodge สมินเรียบร้อยครับผมตีสวนออกมาอืมเคาน์เตอร์ไปเลยโคโนเซนโซแตกอีกนะผมหูตานี้ <laughs> ตานี้ top form เว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอืมเหลือเวลาไม่คอยท่าขอไม้ที่ฟันแทงเหงือกไปทีหนึ่งเออเรียบร้อยครับผมเอสเน็กเก็บไปอีกหนึ่งโอเคจบไปครับผม gameplay ที่สองโคตรตึงบอกเลย <laughs> โอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ โอเคผมมาเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมนะถ้าคลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์เยอะนะครับผมแม่เดี๋ยวจะทำตัวนอก meta บ่อยๆเลยนะจ๊ะเออนะครับผมเคาน์เตอร์ว่าไปแล้ว <laughs> นะไม่เป็นไรกลางนะเขตได้อยู่นะโอเคยึดชมินนะครับผมถ้าเพื่อนเข้ามาก็จะ buff ด้วยนะถือว่าเกลียนมากนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสายวิ่งที่สามารถ buff เพื่อนได้ใช่ไหมอืมแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้มาแล้วก็พอที่ฟันแทงเหงือกไปทีนึงโดนนิดนึงไม่ว่ากัน อืมนะครับผมจาบาใกล้แตกแล้วต้องรีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่าตัวปัญหานะครับผมโดนมาจะรังกัน อืมโอเคมีเคาน์เตอร์ครับเข้าไปดอทเมนโคโนเซนโซเรียบร้อยโอ้กระเด็นเลยนะมิกาโหนิกากดโกรธเลยนะบอกจะมันจะโจมตีทำไมเนี่ยมันเคาน์เตอร์อยู่นะโอ้โหเราเลือดเหลือน้อยเกินปุยมาดาบวิสวิสตาไม่ใช่ดาบวิสตาวิสตาดาบบุปผาไม่เคยกลัวใคร ดุดันไม่เกรงใจใครไม้ที่ฟันแทงเหงือกไปทีนึงนะรักษาเหงือกนะครับผม <laughs> ต้องใช้ไม้ที่ฟันยี่ห้อนี้เท่านั้นอืมดึงธงก่อนเว้ยแม่เดี๋ยวช้านะครับผมเดี๋ยวช้าโอ้โหยกพวกมาเลยนะเขาเหมือนเขายกพวกกันมานะครับผมอ้าวดอได้อย่างนี้โอเคโคโนเซนโซไปก่อนนะฉันไม่หยุดสงครามมารีนเอาตายได้อย่างไรนี่ ไม่อยากพูดคำนี้เลยเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกแล้วนะครับผม <laughs> ตายแหมก็ต้องมีตายกันบ้างดอทเมนสวยเลยโอ้แรงแล้วก็ไม่ที่ฟันแทงเหงือกโอ้โหไม่โดนนะครับผมไม่ที่ฟันแทงเหงือกอืมโอ้ยโหดโหดโหดโอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกตุ้มแห่งความรักนี่มันแรงจริงนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนนะครับผมเขาไม่เห็นเราในแมปปะวะ <laughs> เห็นเห็นบ้าแล้วไม่ใช่รุจิขอดึงเลยดึงเองนักเลงพอเว้ยยึดเลยนะจ๊ะเพราะฉันคือดาบบุปผาวิสตาแห่งพันธมิตรโจรสลัดกลุ่มหนวดขาวยังไงล่ะเน่เต็มยศนะครับผมหัวหน้าหน่วยที่ห้าวิสตาดาบบุปผาพอแล้วนะผมแนะนำอะไรกันเยอะแยะอืมดอทเพอร์เฟกเขาโนเซนโซ นี่ไงเอาวิดอทอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ฟันแทงเหงือกไปทีนึง เอาแตกเลยนะครับโอ้โหอันเบอร์อันเบอร์ไม่ดอทนะอุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ติดนะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดเคาน์เตอร์แล้วเว้ยอืมกลายเป็นแบบเหมือนจังหวะจังหวะมันไม่ได้นะครับผมอืมหลบก่อนเดี๋ยวแตกนะฮะห้าธงไปเลยหนุ่มเป็นไง อืมนะผมกันธงก่อนเหลือสิบวินะครับผมหูศัตรูมันมันมาเจอแต่ละตัวนี่ไม่ได้หนึ่งหนึ่งเลยวะอืมไม้ที่ฟันแทงเหงือกแบบหลบซ่อนโอ้โห แตกเลยนะครับผมเหงือกเราพังก่อนนะฮะโอเคแล้วไปพบกันคลิปหน้าเลยนะครับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ